ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำงานต่อไปของ yutthapong Chanal นะครับวันนี้มาง่ายๆนะครับสั้นๆจะจบให้เร็วที่สุดนะครับ ราคาวันนี้ก็ยังคงอยู่ มั่นคงนะครับ ต่ำมั่นคงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับช่วงนี้ร้อยขึ้นนิดๆก็ยังพอไปได้นะครับเริ่มให้ที่ชะนีก่อนเลยนะครับได้มา เอ บี ซี อยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับสองถึงห้ากิโลกรัมนะครับ แล้วก็ หมอนทองหมอนทองวันนี้ เอ บี ซี นะครับเห็นไหลลงนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแล้วก็หนึ่งร้อยสิบห้านะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ บางเจ้าก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับส่วนเกรด C ก็แปดสิบห้าถึงเก้าสิบนะครับ ตกไซส์เนี่ยเห็นมี เก้าสิบ บางเจ้าก็รับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้านะครับตกไซส์อยู่ที่เก้าสิบ สองถึงห้ากิโลกรัมนะครับส่วนพี่ๆท่านใดถามว่า มีที่ไหน ที่จะขายตกไซส์ ในราคาเก้าสิบบาท อขอเรียนอย่างนี้นะครับพี่ต้องไปติดต่อกับ พี่น้องชาวสวนนะครับหรือพี่น้องชาวสวนท่านใด สนใจในราคานี้ก็ลองคอมเมนต์มานะครับลองมาค้าขายกันได้นะครับแล้วก็ติดต่อติดต่อกันดูนะครับเพื่อเป็นอีกช่องทางนะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนแล้วก็คนที่จะทำการค้าขายกันนะครับผม yutthapong Chanal ขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับวันนี้มาเป็นแนวทางให้กับทุกท่านสั้นๆแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับวันนี้ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับคนที่เดินทางก็ขอให้ดูแลตัวเองนะครับรถด้วยความระมัดระวังนะครับผมดูแลตัวเองวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ